สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะในช่วงบ่าย 2ค่ะพี่น้องพี่นี่มาจากหนองบัวลำภูค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่ไปซื้อกับข้าวมาเนาะค่ะเนาะได้หยังมาแน่วะตีพี่น้องค่ะได้หยังมาแน่พี่นี่ได้หมูสามชั้นค่ะพี่น้องค่ะ หมูสามชั้น จ้ะ ซื้อกับข้าวใส่ปีใหม่เนาะค่ะเนาะ หั่นเป็นท่อนๆเนาะใส่ตู้แข็งค่ะนี่ แล้วก็พี่นี่ก็ได้คะน้าใหญ่ๆมาเลยจ้านี่คะน้า หอยใหญ่ หอยนิวซีแลนด์ หอยใหญ่ค่ะ ได้หอยน้อยมาพร้อมพี่น้องค่ะ หอยมาทำสปาเกตตี้ ได้ขาไก่มาพร้อมค่ะ โอ่งขาไก่ค่ะพี่น้อง2 โลบ่ โล 2 ขีดค่ะพี่น้องแล้วก็ได้ขาล่างนั้นนะพร้อม อันนี้กะโล 3 ขีดค่ะพี่น้องขาไก่ไว้แต่อบเนาะ ได้สเต็กของสามีมาพร้อมค่ะ แล้วก็มะม่วงเปรี้ยว1 กิโลค่ะเพราะแฟนเพิ่นมักเนาะแฟนเพิ่นเลือกก็เลยนี่ กิโลหนึ่งค่ะพี่น้อง แฟนพี่นี่เพิ่นมักส้มโอเพิ่นมักผลไม้เด้อพี่น้องค่ะแฟนพี่นี่มักผลไม้ไปซื้อผลไม้ค่ะพี่น้องนี่ ซื้อผลไม้ค่ะเบิ้ง ซื้อแป้งปังเค้กมาด้วยนี่ เนาะ แล้วก็ สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อสปาเกตตี้มาสองห่อ สองห่อสปาเกตตี้ Grano Italiano แล้วก็เหมือนกัน สองอันเหมือนกันพี่น้องค่ะ สปาเกตตี้ ค่ะพี่น้อง สปาเกตตี้ แล้วก็ เห็นหน้าพี่นี่บ่คะ แล้วก็ พริกหยวกค่ะ พริกหยวกสี เขียวสีแดงสีเหลืองค่ะพี่น้องนี่ พริกหยวกเนาะ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่ง มันฝรั่งมากกิโลกว่าพี่น้องค่ะ กิโล5 ขีด พี่นี่ได้ กะทิมาสี่กล่องโอ้มาหกกล่องค่ะพี่น้องซื้อมาหลายๆสิเลย มะขาม ได้2 โลโลหนึ่งเอาไปไว้กระท่อมเนาะค่ะเนาะ นี่ อะโวคาโด อะโวคาโดค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ เอามาทำไอ้ข้าวแหนมคลุกนี่ นี่ แบบนี้ค่ะ อร่อยมาก แล้วก็ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกเท่าไหร่ กิโลนึงหรือเปล่า 600 กรัมค่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดสปาเกตตีเนาะ แล้วก็เขาซื้อหลายๆ เขาก็แถมค่ะพี่น้อง เขาแถมอันแนวคล้ายๆกับเค้กนะจ๊ะ นี่ เค้กเป็นผงกับมาใส่อิหยังเอา แล้วก็ใส่เตาอบเอาค่ะ จ้า มื้อนี้พี่นี่ก็เบิดหลายพันอยู่จ้า เบิดหลายพันอยู่ เพราะว่าพี่นี่การซื้อผลไม้นำเนาะ มันก็เลยเบิดหลาย ก็บ่เป็นหยัง แฟนมัก แฟนเพิ่นมัก เพิ่นให้เงินมา เฮาก็ซื้อให้เพิ่นกินแล้วจ้ะ เนาะ ได้หยังมาแหน่ของ ได้ไก่เท่านั้นตั๋วของพี่นี่ ไก่ 2 โลกว่า 3 โล ปลาหมึก สเต็กของเรานี่ สเต็กของเขา สเต็กเนื้อวัวค่ะพี่น้องคะ จ้ะ เฮ้ย ไปบึดเดียวนึงจ้ะ ไปประมาณอัน 10 โมง เดี๋ยวนี้ก็บ่าย 2 10 11 12 13 14 ไป 4 ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ ระยะทางกะ 25 นาทีถึงหนองบัวลำภู เพราะว่ามันเป็นไปทางลัดเนาะพี่น้อง พี่นี่ไปทางลัดมันก็เลยรีบเร็วๆจักหน่อย แล้วบัดนี้พี่นี่ก็สิเอาผลไม้ใส่กล่องให้ลาวค่ะ ผลไม้แกะใส่กล่องให้สามีค่ะ ใส่ตู้เย็นเลยอันนี้เนาะพี่น้องค่ะ อันคะน้างามงามพี่น้อง พี่นี่จอยเบิ่ง พุ้นน่ะ สองอันกะอิ่มเด้นี่ เฮ็ดอันผัดซีอิ๊ว แฟนพี่นี่มักผัดซีอิ๊วเนาะ เนี่ย สลัดหลายหลายอยู่ตลาด แต่ว่าพี่นี่บ่ซื้อ เพราะว่าพี่นี่มีสวนอยู่แหม พี่นี่ก็เลยว่า โอ้ อันฮอดยามสวนของอยู่ของมีแล้ว เฮาก็ต้องกินของอยู่สวนเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย ได้อัน แฟนเพิ่นก็ไปซื้อของมาใส่ปีใหม่ พี่นี่ก็ซื้อของมาใส่ปีใหม่ แต่ว่าพี่นี่ก็ให้เงินหลานไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่าเขาจัดงาน แล้วพี่นี่ก็มีแค่ไปกินซื่อๆ พี่น้อง นี่พี่นี่ได้อันนี้มานำค่ะ Fruit de passion fruit passion fruit เนาะพี่น้องค่ะ จ้ะ เต็มโต๊ะเลยค่ะพี่น้อง เต็มโต๊ะเลย เดี๋ยวล้างมือก่อนค่ะ ล้างมือก่อน สิเอาผลไม้ใส่กล่องให้สามีค่ะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้นล่ะ ฮักสามีก็ต้องเฮ็ดให้สามีนั่นล่ะจ้า ลาวมักผลไม้ก็ซื้อผลไม้ให้ลาวกิน เนาะ แม่นบ่จ้า เรามักมักอัน หมากส้มโอค่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่นี่บ่ปานใดเด้ ไม่เท่าไหร่ แดงเฉยๆ สิแซ่บกับแม่นอันนี้เด้อจ้าพี่น้อง สีชมพูนี่ คิดว่า สิหลายมื้อแล้วล่ะ เบิ่งทรง รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นเก่าๆ จักหน่อย ฟ้าวกินเด้อที่รักจ๋า มันสิเน่าเด้ เขาเอาเปียกใส่พี่น้อง เขาเอาเปียกใส่ <laughs> นี่แหละ คนไทยส่วนมากเป็นซี้ละจ้ะ เอาเปรียบกัน เป็นพี่นี่ก็ใส่ซี้ละจ้ะ เราก็กินบ่พอ 3 มื้อพี่น้อง แล้วก็สับปะรด สับปะรดน่าอร่อยมากพี่น้องคะ สับปะรดเบบี้ไหม เบบี้สับปะรดไหม โอ้ เพิ่นใส่แป๊กไว้ เพิ่นใส่ปิ๊กไว้ค่ะพี่น้อง แล้วก็สิแบ่งอันนี้ แบ่งใส่ตู้แช่ค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าบ่ได้แบ่งเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันออกจากตู้แข็งยาก อันละสอง แพ็คละสองอันพอเนาะ บัดนี้เฮา เวลาเฮาเอาออกมากินก็สองอันสิค่ะ แบ่งไปเลย ที่นี่เป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้ามาฮอดแล้วก็ต้องจัดแจงให้เรียบร้อย จะแบ่งก็แบ่ง เนี่ย ง่ายดี นี่ถุงน้อยๆ ค่ะ ไปซื้อกับข้าวมาก็ต้องแปงเข้าตู้แข็งค่ะ เป็นซี้ล่ะ เป็นผู้หญิงมันต้องเป็นจั่งซี้ค่ะ บ่แม่นว่าเอาใส่ตู้แข็ง ใส่ตู้น้ำแข็งเบิดนี่กะเอาออกยากละ ส่วนสิละลายเนาะ ชีวิตของภรรยาก็ต้องทำตัวแบบเหมือนกับไปเป็นคนใช้นะพี่น้อง คล้ายๆนั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel มีไปซื้อกับข้าวค่ะพี่น้องไปจ่ายตลาดเนาะสับปะรดภาษาฝรั่งเศสว่า ananas ค่ะพี่น้อง ananas ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง NSP Channel จบคลิปไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นี้ด้วยค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย